เอ๊ะดูวิถีชีวิตเนาะนี่เอเอเชียเทคที่ขยายออกมาทางเนี้ย บิ๊กซีบิ๊กซีขยายมาเนาะ
ครับ ไม่ใช่พุทธา
เอ๊ะแต่ว่าดูวิถีชีวิตแถวนี้เนี่ย พี่น้องมุสลิมเยอะเหมือนกันเนาะ
เป็นชุมชนครับ
ชุมชนเนาะชุมชนชาว
ชุมชนมุสลิมเยอะครับ
มุสลิมเยอะเลย ถึงว่ามีพี่น้องทาง มุสลิมเยอะเลย อาหารการทานเนี่ยก็เป็นอาหารที่ส่วนมากก็เป็นพี่น้องมุสลิมทานได้เนาะ
ครับ
เนี่ย อันที่จริงถ้ามีงานวิจงวิจัยก็สามารถทำได้นะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของ
เขาน่าจะทำอ่าครับ
เอ่อ วัฒนธรรมอีสาน ผสมผสานกับ วัฒนธรรมของ พี่น้อง ชาวมุสลิมอะไรแบบนี้เนาะ
ครับ
ทำได้ เพราะว่าชาวอีสานก็มาอยู่กรุงเทพเยอะเหมือนกันนะ
เยอะอาจารย์
<laughs> มา โอ้ ถือว่า เขาเรียกอะไรนะ มีโอกาสเนาะ ก็ พาทุกท่านมาเดิน ชมบรรยากาศ แบบนี้ นี่ฮะ โอ้ขนมปังโอ้ ของทานเยอะแยะเลย ครับ อยู่ในเมืองหลวงอยู่ในกรุงเทพเนี่ย ชีวิตจะต้องต่อสู้ อืม
ตรงนี้ไม่มี โอ้เจ้านี่พอที่ไม่ต้องมา
โอ้โห
ตอนนี้กำลังแดง
ว้าว ธรรมดา โอ้สุดยอดฮะ
อารมณ์ดี
คนอารมณ์ดี ร้องเพลงคนเดียว ฟังคนเดียวได้ <laughs> เอ๊ะผมว่านี่คือวิถีชีวิตของ คนในเมืองเนาะ เนี่ยดู
อ่า
ดูฮะวิถีชีวิตของคนในเมืองนานๆเรามี โอกาสเข้ามาในเมืองครั้งหนึ่งเรามาเจอบรรยากาศแบบนี้ ถ้าให้มาอยู่จริงๆอาจจะต้องปรับเนื้อปรับตัวเนาะ
ครับ ใช่ครับ
สักระยะหนึ่ง แต่ว่า
ถนนเส้น เจริญกรุงเป็นถนนเส้นที่สองต่อจากถนนพระถนนราชดำเนินนั่นนี่
เหรอ
ที่เกิดขึ้นในพระนครเนี่ย
อ๋อ
ตรงนี้ถึงเรียกว่าเจริญกรุง
พอ โอ้อาจารย์โต้เป็นคนพื้นที่นี่ สมัยก่อน เมื่อยี่สิบสามสิบปีที่แล้วเนี่ย ประมาณนี้ไหม ความเจริญมาประมาณนี้ไหม
อ๋อประมาณนี้ก็
มันก็ แตกต่างกันเนาะ
ครับ
ตาม โอ้นี่สถานีตำรวจเลย
ไม่อยากไกล
วัดพญาไกรอ๋อ สถานีตำรวจอยู่ตรงนี้เอง เอ๊ะเราเดินผ่านมาไม่ได้สังเกตเลยนะ
ครับ เราเดินผ่านมาทางนี้เราเราจะเห็นแต่ทางนู้นเนี่ยเราจะไม่เห็นทาง
อ๋อใช่ ไม่ค่อยได้สังเกตอะ
บ้านโบราณเนี่ยคงสไตล์อนุรักษ์เอาไว้
เออ เออวิถีชีวิตแบบเดิมๆนะ โอ้ ผมว่าเป็นวิถีชีวิตแบบ
มาขายโรตีเสิร์ฟน้ำชาที่นี่
อืม เออ ใช่ใช่ ที่อินเดียจะคล้ายๆกันอย่างเงี้ย เดี๋ยวดู อาคารเนาะเห็นภาพชัดเจนเลย สวยงามไปอีกแบบ
สามสามเจ็ดแปด
อ๋อวิถีชีวิต ยอดเลยยอดมาก โอ้ เอ๊ะ พอทำพอเราเดินมาผ่านอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นก็สวยดีนะเนี่ยดูบรรยากาศ
เออมันเป็นเหมือน เดินผ่านเมืองโบราณมันมีตลาดสด
เรียวเนาะ เออ ใช่ เนี่ยดู วิถีชีวิตเราเห็นวิถีชีวิตไง วิถีชีวิตของคนในเมืองเนาะอาจจะต้องดิ้นรน
ครับ
ต่อสู้ เอ๊ะถ้าไม่มีเงินไม่มีอะไรก็อยู่ยากเนาะ
ยาก
ผมคิดว่านะ เพราะว่าเป็นสังคมเมืองไง อืม สังคมเมือง โอ้โห อันนี้ก็ถือเรียกอันนี้ก็เรียกว่า อะไรนะ
สตรีทฟู้ดไหมครับ
สตรีทฟู้ดได้เหมือนกันนะเนาะ
ได้ครับ
เนี่ยความมีมนต์เสน่ห์ของประเทศไทยเป็นแบบนี้ผมว่านะ เนี่ยดูซอย โอ้มันก็เข้าไปข้างในซอยก็เป็นซอยแคบๆอะนะ
ซอยได้ครับ
เออ ซอยแคบๆอะ โอ้ดูฮะวิถีชีวิต ผมว่า ผมว่านี่หา บรรยากาศ มาเยี่ยมชมมาเดินชมแบบนี้ยากนะเนาะ
มันเป็นวิถีชีวิตผสมผสานระหว่างความใหม่กับ
อืม
ไลฟ์สไตล์ของแบบเดิมๆที่เขาเป็นอยู่เมื่อ สมัยโบราณนะครับ
อ่า เนี่ยดูสิ ดูวิถีชีวิตอะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดวิถีชีวิตแบบนี้ก็ต้องต่อสู้แหละคนอยู่ในวิถีชุมชนแบบนี้เนาะ
ใช่ก็ปรับตัวต่อสู้กันไป
เออ โอ้วันนี้เป็นโอกาสดีครับเราได้เดินทางมา เยี่ยมชมเอเชียทีค ซึ่งก็ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่โดยเฉพาะชาวต่างชาติให้ความสนใจนะ
ครับ
แล้วก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วฮะก็พาทุกท่าน มาเดินชมบรรยากาศ ของวิถีชีวิต ผู้คนที่อยู่อาศัย อยู่แถวถนนเจริญกรุง นี่ฮะก็เป็นวิถีชีวิต แบบนี้ ต้องต่อสู้ต้องดิ้นรนต้องขวนขวายต้องขยันหมั่นเพียร
ชอบดู ไอ้
เซเว่น โอ้พี่น้องเนี่ย ซื้ออะไรไปไหม เดี๋ยวคงแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ